titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ สตูดิโอของเซียวจ้านได้แถลงการว่า เนื่องจากนักแสดงเข้าร่วมในละครเรื่องใหม่ ข้อเสนอนี้ได้รับความสนใจและการสนับสนุนจากเพื่อนมากมาย นอกจากจะรู้สึกขอบคุณแล้ว เรายังพบว่าตั้งแต่ถ่ายทำโปรเจกต์นี้ พฤติกรรมการถ่ายทำและการยืนรอ ที่เกี่ยวข้องเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะพฤติกรรมการยืนรอ ทั้งในและนอกงาน ในโรงแรมที่นักแสดงทำงาน เข้ามาแทรกแซงอย่างจริงจัง กับการจัดการ การทำงานตามปกติของทีมงาน และหลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อแขกคนอื่นๆ ทั้งในโรงแรม และยังทำให้การจัดการความปลอดภัย ของทีมงานทำได้ยากขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าการถ่ายทำของทีมงานจะดำเนินไปตามปกติ สตูดิโอได้ออกแนวคิดดังต่อไปนี้ เพื่อนที่รู้จักและรักนักแสดงอย่างแท้จริง จะรู้อยู่เสมอว่าเราปฏิเสธการประชุมทั้งหมด ในงานที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เราไม่อนุมัติหรือยอมรับพฤติกรรม การกักกันหรือการถ่ายทำที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย ของสาธารณะ และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ต่อต้านปาปารัสซีทุกรูปแบบ เพื่อนที่สนับสนุนและเคารพนักแสดง โปรดอย่าทำสิ่งต่างๆ เช่น นั่งยองๆและยืนรอขณะเดินทาง กีดขวางทางเข้าออก หรือติดตามการถ่ายทำ เราหวังว่าจะมีการรักษาพื้นที่ที่ทำงานที่ดี และดีต่อสุขภาพไว้สำหรับนักแสดง และทีมงานที่เกี่ยวข้องในระหว่างการถ่ายทำ และฉันหวังว่าทุกคนจะไม่พูดคุย หรือเผยแพร่ สิ่งที่เรียกว่าการประกาศของทีมงาน สถานที่ถ่ายทำ และข้อมูลอื่นๆ ที่เผยแพร่ผ่านช่องทางใดๆ ลดความสนใจที่ไร้ความหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกำจัดพฤติกรรมที่รบกวน การทำงานปกติของทีมงาน กระบวนการสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ใช่เรื่องง่าย ขอความร่วมมือจากทุกๆคน เคารพและดูแลซึ่งกันและกัน และร่วมมือกันปฏิบัติตามความสงบเรียบร้อยของประชาชน และรักษาศีลธรรมอันดีงามของสังคม เราหวังว่านักแสดงจะสามารถตอบสนองผู้ชม ได้ดีขึ้นผ่านผลงานของพวกเขา ในอนาคต เมื่อดูจากปฏิกิริยาของแฟนๆแล้ว พวกเขาบอกว่าคนที่ไปยืนออกเพื่อถ่ายรูปที่โรงแรม ของเซียวจ้านนั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวแทนหรือปาปารัสซี ไม่ใช่แฟนคลับอย่างแน่นอน แฟนๆของเซียวจ้านรู้สึกเป็นทุกข์มาก เมื่อพวกเขาเห็นว่าเซียวจ้านได้สวมชุดคลุม และปิดหน้าจนแทบมองไม่เห็นทุกวัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ชาวเน็ตอดไม่ได้ที่จะถามพี่ชาย ที่แอบถ่ายภาพว่า เขามีความกระตือรือร้นในการถ่ายภาพแบบไหน ในขณะที่อุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบ องศา แต่วันนี้ที่เหิงเตี้ยน เซียวจ้านยังคงสวมเสื้อแจ็คเก็ตดาวสีดำ ตัวยาวตัวนั้นอยู่ เขาได้สวมแจ็คเก็ตดาว ตัวเดียวกันนี้มานานกว่าสองเดือนแล้ว มีอะไรดีที่พวกคุณควรทำเพื่อเขาบ้าง เขาได้ใช้กำลังทั้งหมด เพื่อต่อต้านพฤติกรรมแบบนี้ เขาเคารพผู้อื่น เขาไม่เคยบ่น หรือต่อว่าใคร แต่เราก็ควรเคารพเขาด้วยเช่นเดียวกัน ทุกคนควรเคารพตนเอง และเคารพผู้อื่นด้วย กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานไม่ใช่เรื่องง่าย ขอความร่วมมือจากทุกๆคน เคารพและดูแลซึ่งกันและกัน และร่วมมือกันปฏิบัติตามความสงบ เรียบร้อยของประชาชน และรักษาศีลธรรมอันดีของสังคม ในขณะเดียวกัน เซียวจ้านก็ได้รีโพสต์ ข้อความของสตูดิโอว่า กรุณาหยุดนั่งรอ และยืนรอ ผมได้สวมเสื้อผ้าชุดเดิมๆ ไปและกลับ จากที่ทำงานทุกวัน ดังนั้น ผมจึงไม่ต้องเสียเวลาดู และการรบกวนความสงบเรียบร้อยของสาธารณะ เคารพผู้อื่น และเคารพตนเอง และการรีโพสต์ของเซียวจ้าน ก็ได้มีการกดไลค์มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านคนใน สิบ วินาที และในวันนี้ พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ